วันนี้นะฉลามฉันพานายมาที่สวนสนุกแห่งนี้นะฉันเห็นมันมีชิงช้าแล้วมันน่าเล่นมากเลยก็เลยพานายมาเล่นนะ
อ๋อ ฉันอยากเล่นชิงช้า
แล้วมีรถไฟเหาะด้วยนายกล้าเล่นหรือเปล่า
โอ้ ฉันกล้า ฉันเป็นฉลามถึกทนไง เออ
<laughs> จะว่าไปในทะเลนี่มันมีสวนสนุกไหมฮะ
อ๋อ ก็มีนะ มี มี
มีอะไรบ้างไง
ครับ มีรถไฟเหาะ รถไฟเหาะไง เออ
รถไฟเหาะในทะเลเนี่ยนะ
เออ <chuckles>
ฉันว่าน่าจะเป็นเรือดำน้ำเหาะมากกว่าหรือเปล่า
แล้วก็มีนี่ด้วยเป็น เอ่อ สำรวจซากเรือไง เออ
อ่าอันนี้คือมุกไหมมันฮาไหม
นั่นแหละ ม ไม่ฮา ไม่ฮา ใน <chuckles>
นายเห็นสวนสนุกนี้แล้วนายรู้สึกไงอ่ะน่าเข้าไหม
โอ้ น่าเข้าสุด ๆ เลย โอ้โฮ หน้าตัวตลกน่ารักมาก โอ้โฮ
<laughs> น่ารักมากเลยโหฟันนี่แหลมแบบฉันเห็นแล้วฉันรู้สึกแบบว่าปลาบปลื้มมาก
เหมือนฉลามเลย <chuckles>
เอ อไม่เป็นญาติกับฉลามหรือเปล่าไปเราเข้าไปเลยดีกว่าไอ้คนนี้เขาทำอะไรอ่ะ
อ๋อ เข้าใหม่
อ่า we have been locked in the carnival by an evil clown. Let's find way to escape.
เหมือนประตูไอ้ตรงนี้มันล็อก พวกเราต้องเข้าไปหาทางออกหรือเปล่า?
อ๋อคือเราออกจากที่นี่ไม่ได้นะฮะเขาบอกว่ามี evil clown ก็คือเหมือนตัวตลกปีศาจอะไรพวกเนี้ยเราต้องหาทางออกให้ได้โอเคแบบนี้ก็จะเป็นแบบที่เอ้ย
ฮะ
เสียงอะไรมา
โอ๊ย หวัดดีครับคนขายตั๋ว ผมขอซื้อตั๋วหน่อย
<laughs> ไม่ต้องซื้อแล้วฉลามเราต้องรีบหนีกันเร็วแล้วเราจะหนียังไงมีรถไฟตรงนี้ต้องขึ้นรถไฟหรือเปล่าเนี่ยนั่งรถไฟไป
เออ อือฮึ <chuckles>
เฮ้ยฉันว่าเราต้องเดินว่ะไม่น่าขึ้นได้มั้ง
อ้าว เออ โอ้ สวนสนุกกาก <chuckles>
เฮ้ยฉันว่ามันปิดแล้วโอ้ checkpoint อัตโนมัติซะด้วยด้านหน้ามีเป็นลาวาแล้วฉลาม
เฮ้ย <chuckles>
จะว่าไปเกมแนวนี้ทำไมมันชอบมีลาวาเนาะ
เฮ้ย
เฮ้ยฉลามระวังตก
ตก ขา ขาตกปล่อง เฮ้ย <chuckles>
นายว่ายได้แต่ทะเลนะลาวานายว่ายไม่ได้
เฮ้ย ในทะเลก็มีภูเขาไฟปะทุไง เออ
ไปไปเดี๋ยวนายจะกลายเป็นฉลามย่าง
โอ้โฮโคตรเท่
โอ้ยอุ้ยอุ้ยลูกโป่งเคยดูในหนังไอ้นี่ไหมอิดอะเพนนี่ไวส์มันจะลูกโป่งล่อจะว่าไป map นี้เนี่ยภาพมันสวยเนาะกว่า map ที่เราเล่นก่อนหน้านี้
ใช่ มันดูแบบ โอ้ ใส่ใจนะเนี่ย ไม่ได้เหลี่ยม
ด้านล่างนั้นมันคืออะไรวะเนี่ย
ๆ เออ แปรงสีฟันทำความสะอาดหรือเปล่า?
อะไรของนายไปลงไปเลยดีกว่าลงไปดูอยากรู้ต้องลงไปดูโอ
อาหลบ เฮ้ย
้เฮ้ยด้านล่างนั้นมันเหมือนปากปีศาจเลย
เฮ้ย ปากปิง <chuckles>
อะไรของนายเนี่ยปากปิงอะไรไปฉันเบื่อที่จะฟังมุกของนายแล้ว
เฮ้ยเสียง มีเสียงโหยหวนตลอดด้วยนะ
เออนายลงไปก่อนเลย
อิหยะ
โอ้แบบนี้น่ากลัวมากต้องใส่เสียงเพลงแบบน่ากลัวแล้วทุกคน อะไรเดินไปต่อเลยเราเจอคนนี้อีกแล้วที่อยู่หน้างานเขาบอกว่า อะไรอ่ะ
เร็วเข้า อะไรสักอย่างก็ไม่รู้
โอ้ยไม่น่าเกิดมาโง่อังกฤษเลย
<chuckles>
<laughs> กบต้องไปเรียนรู้มากกว่านี้เฮ้ย
เออ
ตรงนี้เป็นส่วนของท่อภายในแบบว่าสวนสนุกเหรอเป็นท่อน้ำท่ออะไรต่างๆเราต้องเดินไปตรงนี้แน่เลยฉลามนายนำไปเลย
เฮ้ย
นำไหม โอ้
ไฮ่ยา ไปเลย
โอ้ยเอาวิ่งผ่านได้เหรอ
อ้าว วิ่งผ่านได้เหรอ?
ไม่ทำไมฉันเห็นนายวิ่งผ่านไฟไฟนายมาไม่พร้อมฉันหรือเปล่า <laughs> เนี่ย
เออ น่าจะใช่นะ
เนี่ยเออ
เนี่ย ของฉันก็เห็นนายวิ่งผ่าน
ไปไปไป เราก็หลบไฟของเราไปแล้วกัน
เออไฟมาไม่พอ
ไป
เฮ้ย ย่า เฮ้ยฉันเก่งมาก
ยบ
เนี่ยฉันไปฝึกมา
ยบ
เฮ้ยโอ้
โอ้ย <laughs> นี่ไงไปฝึกมาโอ้ไปฝึกตกมาหรือเปล่า
ฉันอุตส่าห์ไปฝึกมาในทะเล ปัดโธ่
เราเจอคนนี้เขาถือธง
เฮ้ย
นะครับมีอะไรไหมเนี่ยอันนี้คือใครถือ ฮัลโหลคุณคือใครอ่ะเขาบอกว่าเขารักแมวด้วยดูเสื้อเขาดิโอ้โหน้องแมวน่ารักมากเฮ้ยเห็นแล้วอยากกอดแล้วก็มีแมวดำบนไหล่เขาอืม
อ๋อ เออ <chuckles> แล้วเขามาทำอะไรที่นี่เนี่ย <chuckles>
นั่นนี่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันไปเราไปต่อเลยดีกว่าตรงนี้มีเป็นโอ้กำปั้นยักษ์มันสามารถต่อยเราได้ เดินไปเลยยาวๆ
เออ
โอ้ยชิลเกิน
เฮ้ย รอฉันด้วย
รีบมาเร็วนี่ฉันจะนำไปก่อนละกันเพราะฉันเซียน
โอเค
นี่
เฮ้ย ฉันก็เซียนเหมือนกัน
นี่ นี่นี่เป็นไงล่ะโห
เออ นายเหมือนกัน
เฮ้ย
ปะโถ
อันนี้เป็นการแบบกระโดดขึ้นไปว่ะฉลามแนะนำไปเลยเอ้ยเดี๋ยวขอลดเสียงเกมก่อนแป๊บนึงฉันว่าเสียงเกมมันดังไป
เฮ้ย โอ้ เฮ้ยถ้า
อ่า อ่าไปเลย
โอ๊ย ถ้า ถ้าตกนี่เจ็บหนักเลยนะเนี่ย
ใช่ระวังตกนะมันสูง
เฮ้ย แต่ฉันเก่งมาก ฉันไม่ตกหรอก เฮ้ย ย่า
โอ้มันสูงมากเลยอะเมื่อไหร่จะถึง
เฮ้ย ฉันถึงจุดสิ้นสุดแล้ว
เฮ้ยถึงเร็วจังโอเค ไปไปนี่มันคุณผู้หญิงโอ้เขาเดินนำเราเขาเพิ่งถึงนี่เหรอเนี่ยอ้าเขาตกไปแล้ว
<chuckles> ดู ๆ โอ๊ย ฉลามแหวกว่ายในอากาศโอ้โฮ
โอ้ฉลามทำไมนายไปเร็วจังเลยนายรอฉันก่อน
เพราะฉันเก่งไง ฮ่า <chuckles>
โอ้ย
ใช่ เฮ้ย อะไรอะข้างหน้านั่น อ๋อ คน โอ้โฮฉันนึกว่าแบบตุ๊กตุ่น
อ๋อแล้วต้อง โอ้ยทางนี้มีใบเลื่อยฉลามระวังโดนหั่นนะ
เฮ้ย อย่า
นี่ฉันเห็นนายวิ่งผ่านเลื่อยแล้ว <laughs> อ้าว
<chuckles> ฉันโดนหั่น <chuckles>
คุณผู้หญิงเป็นไงเมื่อกี้ตกไปเสียวไหม ไปแล้ว ข้างบนนี้เอ้ยดูเหมือนว่าข้างบนนี้จะเป็นการที่เราเดินขึ้นไปข้างบนหรือเปล่า เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย นายรวมร่าง <chuckles>
เราจะได้ออกจากท่อนี้แล้วหรือเปล่าเฮ้ยนี่ไงฉลาม
เฮ้ย ชิงช้า ฉันอยากเล่น
เฮ้ยฉันก็อยากเล่นชิงช้าเหลือเกินไม่ไม่โดดขึ้นกล่องไปเลยนี่
อืมได้ยินเสียงหัวเราะเฮ้ย
มา โอ้โอ้
ๆชิงช้า อะ อะไรอะ
ฟ้าผ่าอ้าเฮ้ยหลัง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 วิ่ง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 เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย อ อ้าว เออฉันกำลังถูกไล่
ฉันฉัน
เฮ้ย ต้องขึ้น เอ๊ย อ้าว
เฮ้ยแล้วเราต้องไปไหนอ่ะเมื่อกี้ฉันโดนเจ้าตัวตลก
เฮ้ยมันจับ น่าจะขึ้นชิงช้าหรือเปล่า?
อุ้ย มาแล้วเออต้องขึ้นชิงช้าปะวะเฮ้ยก็อย่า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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำช้านะเฮ้ย
<chuckles> มุมมองของคนนอกนี่เหมือนกับเห็นนายวิ่งอยู่เฉย ๆ ท่ามกลางหมอกควัน <chuckles>
ถ้าเกิดว่าเรามองตรงนี้ทุกคนจะเห็นว่าฉลามนี่วิ่งคนเดียวแต่ในจอฉลามคือเขาก็วิ่งกับเจ้าตัวตลกอยู่อืม
โอ้โฮ ฉันถูกจับ
มาเจ้าตัวตลกจะไล่ฉันอย่างนั้นเหรอไม่มีทางฉันวิ่งถึงจะถึงนี่เร็วจะถึงนี่เร็วเฮ้ย
เออ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย จะเดิน จะถึงแล้ว
ฉลา มฉลามเฮ้ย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 
เฮ้ย โอ๊ยจะเดิน
นี่นี่ขึ้นโอเคขึ้นได้แล้วฉันขึ้นได้แล้ว
ชิ ชิงช้ามันไปก่อนฉันน่ะ <chuckles> เฮ้ย เดี๋ยวจะตามไปเจ้ากบ
อุ้ยสูงมากเลยสูงมากเอ้ยมีทางให้เดินตรงนี้
เฮ้ย
เราต้องลงหรือเปล่าเนี่ยต้องลงดิ ลงไปโอเคลงอัตโนมัติ
เออ กำลังจะขึ้นแท้ ๆ <chuckles>
โอ้ฉัน checkpoint แล้วฉลามฉันรอนายอยู่บนนี้โอ้โหตัวนี้สวยมากพระจันทร์นี่แบบมันเริ่มเลยเฮ้ยแล้วก็สูงสุด
เออ <chuckles>
ๆยังยังไม่ผ่านอีกอะ
ใช่ คือชิงช้ามัน ป มันไม่มาตอนที่ไปถึงอะ เข้าใจเปล่า <chuckles>
ตอนนี้ฉันเห็นตัวตลกที่มันไล่ฉันแบบว่าเดินติด
<chuckles> น่าสงสาร น่าสงสาร
เออน่าสงสารจริงๆเลยฉลามอยู่นี่แล้ว ขึ้นมาแล้ว
อืม แล้วถ้าฉันไม่โดดลงไป ฉันจะถูกมันทำร้ายไหมเนี่ย <chuckles>
มันบังคับลงนะ เนี่ยเห็นไหมเออ
ออ้าว
ไปฉลามนำไปเลย นำไป
โอ๊ยโอ้โฮ สุดยอดฟิสิกส์ <chuckles>
โอ้โอ้โหเสียวตรงนี้เสียวมากฉลามระวังตก
เฮ้ย ฉันไม่กลัวความสูง ฉันอยู่ในทะเลมาเยอะแล้ว
กระโดดไปเลยนะลูกโป่งลอยได้
โอ้ เหมือนกระดิกด้วยนะ
เดินขึ้นไปอุ้ยเราขึ้นมาสูงมากขึ้นมาทำอะไรวะเนี่ย เขาบอกว่านี่คือทางเดียวที่จะทำให้เราลงนะครับ
นั่นดิ
คือเราต้องขึ้นเครื่องเล่นนี้เหรอ
อา ใช่เหรอ
เออถ้านายเคยไปสวนสยามเครื่องเล่นนี้มันจะเรียกว่า Giant Drop นะคือเหมือนยักษ์ตกตึกนั่นแหละมันก็จะพาเราขึ้นแล้วก็ลงแบบเร็วๆ
เอ๊ยเออ นาย นายต้องเดินออกมาด้วยนะเจ้ากบ
เฮ้ย โอ้ยฉันลงมาด้านล่างเลย
โอ๊ย อ อ้าว
เอ้ามันลงแล้วมันก็ขึ้นนะ
อาจจะต้องกด
หรือว่าเรา
สเปซบาร์ นะ
อ๋อนี่นี่
อ๋อ
มันพาขึ้นสองรอบ
โอเค ๆ
<laughs> ทางนี้มีทางให้เราเข้าไปนะ เหล็กแหลม โอ้ยเสียวเสียว โอ้
โอ้โฮ เกือบ
ไป
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้โฮ <chuckles> โอ๊ย ตายคู่กันเลย
ฮึดโอเค ฮึบฮึบโอเค
โอ้โฮ
เยี่ยมและนี่คือมีดสับนะครับ
โอ้โฮ ฉันอยากได้ฉลามบดอะ
โอ้ย
อ้าว เฮ้ย กบสับ เฮ้ย
มาแล้วไป
เค
โอ้อันนี้เป็นลูกตุ้มนะครับ
ไป เช็กพ็อยนต์ แล้ว
นายระวังโดนลูกตุ้มนะ เดินไป
ฉันอยากลองโดนอะ ฉันอยากลองกระเด็นดู
อย่า <laughs> โอ้โหอยู่ดีไม่ว่าดีอยากกระเด็นเฉย
โอ้โฮ <chuckles>
โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย นี่นายก็อยากลองกระเด็นเหมือนกันเหรอเจ้ากบ <chuckles>
<laughs> ไม่ได้ตั้งใจอยากกระเด็นเลย โอ้ย
โอ้
เฮ้ยเออเอามา รอดอยู่รอดอยู่ เฮ้ยเอ้ย
อือฮึ
เฮ้ยเดี๋ยวข้างหน้านั้นมันคืออะไรวะเนี่ย
มันคือประตูวาร์ป
อะไรวะเนี่ยนั่นมันประตู teleport อะนะเราต้องไปที่นี่ทุกคนมาดูประตู warp เฮ้ยสวนสนุกนี่มีประตู warp ด้วยนี่เราอยู่ในนรกหรือเปล่าวะเนี่ย
นั่นดิ นี่เราเล่นสวนสนุก แล้วเราก็ตายแล้วเหรอ แล้วเราก็มาอยู่ที่นี่ <chuckles>
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย กลายเป็นนรกแล้วอะ
เราเข้า โอ้โห อันนี้คือเป็นนรกลอยฟ้านะครับ
เฮ้ย ภูเขาไฟระเบิด
โอ้อะไรฉลามเราต้องรีบไปกันเถอะ การที่เราจะหนีออกจากที่นี่มันไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะมันมีปีศาจตัวตลกที่กำลังเออเออ
โอ้โฮ ดูเสีย เฮ้ย โอ้โฮ <chuckles>
ให้ดูอะไรให้ดูการตายของนายเหรอ เฮ้ยโอเค
เออ คือ
รอดแล้วฉันรอดแล้ว
ฉันไม่อยากว่ายในลาวา
นายก็ช้าๆดิไม่ต้องรีบมาเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยกันเถอะเราสู้ๆเอ
เฮ้ยโอ้โฮรอดแล้ว
อเออถึง โอ้โหแต่ว่าเส้นทางนายลองดูยาวมากเลยเนี่ย
เออ
มีไฟตรงนี้ด้วยโหไม่ใช่ผ่านง่ายๆไปไปเดิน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 
ไปเร็วๆ
ไปเลยทุกคน
พวกเราต้องไปอย่างรวดเร็ว
ยาวไปยาวไป ยาวไปยาวไป ยาวไปอึบ อึบ
เฮ้ย ยะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคโอ้ยเกือบตาย
<chuckles> อุ๊ย ให้เกือบตกแล้ว
ทางนี้ครับโหนี่เส้นเล็กมาก ว้ายไปต่อเลย
เฮ้ย เออ
<laughs> นายนี่ก็ขยันลงนะฮะ
งั้นก็ โอ้โฮ ฉันไอ้นี่เหงือกแห้ง ก็เลยอยากว่ายน้ำ <chuckles>
มาฉลามจะรอนายอยู่ข้างล่างนี้
เฮ้ย มาแล้ว ๆ
เดินมาอย่างน่ารัก เฮ้ยอันนี้ประตูว้าไปเลยเหรอเนี่ย โอ้ this is yellow ไฟสีเหลืองนี้จะทำให้คุณวิ่งเร็วนะ โอ้อ๋อโอ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
อ๋อ
โดดโดดไปเลย วิ่งเร็วว้าเฮ้ยลืมกระโดดเอาใหม่ละกัน
เฮ้ย มันมีไฟ โอ้โฮวิ่งอย่างกับ Usain Bolt โอ้โฮ
เอ้ ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ
ฉัน้ผ่านแล้ว
ย ฉันเอ้ยไปแล้วฉลามรอฉันก่อน
โอ้ ฉันวิ่งเหมือนกับ The Flash เลยตอน้เนี้ย
เว ยเว้ยเว้ยโอ้โหเสียวมากโอ้โหเร็วมากเลยทุกคน
เฮ้ยดูดิฉันวิ่งมันอ อ้าว พลังหมดแล้ว โอ้ ฉันวิ่งเหมือนกับ The Flash เลย มีความสุ๊กมีความสุข
ใช่ เอ้านี่เจอไอ้นี่อีกแล้วเนี่ยอันนี้คืออะไรกระโดดสูงแน่นอนเลยฉันว่าไฟเนี่ย
เออ <chuckles>
เมื่อกี้วิ่งเร็วอันนี้กระโดดสูงนี่ไฟสีฟ้าทำให้คุณโดดสูงเออ
นี่ไง
ฉันอ่านเกมออกนะเข้าใจไหมโอ้โหดูโดดมีหมุนนะ
อุ๊ยตีลังกาด้วย โอ้โฮ
เอ้ยเอ้ยไม่ถึงไม่ถึง
ฉันรอนายอยู่นะเจ้ากบ
อย่างหล่อเท่หล่อเท่หล่อเท่ ไป
โอ้โฮ นี่ถ้ารวมกับพลังความเร็วจะเป็นยังไงกัน
โอ้
<chuckles>
เออถ้าใช้กับพลังความเร็วนี่น่าจะกลายเป็นสุดยอดอภิมหากบฉลาม
แล้วไปไหนอะ
ต้องไปไหนอ๋อนี่ทางนี้
อ๋อ นี่ทางนี้ข้างบนๆ
เอาข้างบนเหรอ เฮ้ย เฮ้ย โอเค ฮ่าถึงแล้ว
เฮ้ย วิ่งเร็วเหรอ
ใช่พลังสีเหลืองคือพลังวิ่งเร็วงั้นเราก็วิ่งไปเลยดิรออะไรยูฮูโอ้ย
ไอ้ยา โอ๊ย
อุ้ยอ้ามา
อะจือ เฮ้ย ช
มา
หลัง สังเวยตัวเองให้กับภูเขาไฟแล้ว
โดดลงภูเขาไฟ เฮ้ย
เฮ้อ
แล้วเราก็กลับมาตรงนี้เฮ้ยเมื่อกี้เราฝันไปหรือเปล่า
เออ เราฝันไปเหรอ ฉันฝันว่า เออ ฉันไปเที่ยวที่นรกอะ <chuckles>
เออฉันฝันว่าฉันไปเที่ยวที่นรกเหมือนกันแล้วฉันก็ตายเยอะด้วยโอ้ยที่นี่มันดูน่ากลัวมากเลยอะแต่ว่าเราก็ต้องนั่นแหละไปหนีไปถึงแม้มันจะดูน่ากลัวแต่เราก็ยังต้องเข้ามาที่นี่นะทุกคนเข้าไปเลยในปาก
เออ <chuckles> เฮ้ย จะเป็น Fun House แล้วอะ
โอ้ เอาว่ะ เข้ามาในบ้านของเจ้าตัวตลกดูทางนี่มันเหมือนมันไกลมากเลยฉลามรีบเดินไปเถอะไป
เฮ้ย เออ เฮ้ย
ไป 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 โดดไปเลยนะฮะทุกคนเฮ้ยมันแคบลงเรื่อยๆเนี่ย
เออ โอ้โฮ นี่มันเล่นกับมุมมอง ส เอื้อ
โอ้ยเอาว่ะฉันผ่านว่ะฉลาม
เออ ฉันมอดไหม้
เอาล่ะทุกคนระหว่างรอฉลามนะฮะใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมส่วนใครที่อยากจะคอมเมนต์บอกอะไรก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับอย่างเช่นอยากจะติชมผลงานของผมหรือว่าอยากจะบอกว่าผมหน้าตาดีอะไรเงี้ยบอกได้เลยนะครับถึงแม้ว่าทุกคนจะไม่บอกผมก็รู้อยู่แล้วว่าผมหน้าตาดี
เฮ้ย มาแล้ว
เฮ้ยเอาว่ะรอดแล้วว่ะด่านนี้คือมันเป็นการเดินไอ้นี่อะลัดเลาะห้ามโดนกับดัก มามามาไป เฮ้ยเปิดประตูสู่แสงสว่างเฮ้ยเราเข้ามาอยู่ในอะไรวะเนี่ยโอ้โหมึนงงไปหมดเลย
อืมนั่นดิ
เฮ้ย ไปฉลามเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอ๋อเหยียบได้ไม่นานด้วย
โอ๊ย อ๋อ
ไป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  โอ้ยโอ้ย เอาว่ะฉันเดินมาแล้วว่ะ
เฮ้ยฉันเหมือนกันฉันเหมือนกัน
โอ้เสียงดังเสียงดัง เราไม่สามารถแบบว่าอยู่ได้นานเพื่อตัดสินใจนะ เฮ้ยเอาว่ะฉันผ่านแล้วว่ะ
เฮ้ย ฉัน ฉันเหมือนกัน ฉันผ่านแล้ว ผ่านแล้ว
มามามาเรียบร้อย มันง่ายเกินไปหรือเปล่าเนี่ยฉันว่าทางนี้มันต้องเป็นทางที่แบบทำให้เราถอยหลังนั่นไงฉันว่าแล้ว เออแล้วเราก็ต้องรีบวิ่งไปด้านหน้าเพื่อจะได้แบบ
เออแล้ว
กระโดดไปด้วยก็ดีนะเออกระโดดจะเพิ่มความเร็วได้
เออว่ะ
โอเค ไปเลย ว้าเออ
เออ เจ้ากบ กลายเป็นซาก เตรียมเอาไปทิ้ง
จะผ่านแล้ว ปึ๊บ อ่าสบายสบาย ไม่ยากเกินไป เฮ้ยรอดแล้วเว้ย
เฮ้ย โอเค ไปกันเถอะ ไป
Let's go เฮ้ยเราเข้ามาอยู่ใน เฮ้ย
เฮ้ย รถไฟเหาะเหรอ?
roller coaster เขาบอกว่าให้เราขึ้นไปบนรถไฟเหาะแล้วก็ออกจากที่นี่กันเถอะ ไหนมันขึ้นได้เหรอเนี่ย
เฮ้ย
<laughs> สภาพมันขึ้นได้เหรอ
เฮ้ยอันแรกไง
อ๋ออ๋อมันต้องขึ้นอันแรก
อันแรกขึ้นได้
เฮ้ย โอ้เสียงดังมาก โอ้
นั่นดิ โอ้ เสียงดังสุด
โอ้
ๆเขาใช้
ลดเสียงก่อน
ใช้โซ่ในการเคลื่อนไหวด้วย สุดยอด
โอ้โหดูสนุกมากเลยทุกคนยังไม่เล่นเลย อย่าเพิ่งสนุก
เออ เฮ้ย อยู่ใกล้ ๆกับ
โอ้
อ่า
โอ้โอ้ลงมาแล้ว
อิฐพอดีเลย
วู้ฮู
โอ้โฮ เสียงหอ
้
โอ้ อุ๊ยเหมือนกับในทะเลเลย
โอ้เสียงดัง
โอ้โฮเหมือนกับที่เล่นในทะเล
โอ้ปิดเสียงมาเลยดีกว่าทุกคนปิดเสียงเลยปิดเสียงเลย นะปิดเลยเสียงดังเกิน
อุ๊ย เฮ้ย โอ้ เหมือนกับที่เล่นในทะเลเลยเจ้ากบโอ้โฮสุดยอด
โอ้ยทะเลในมีแบบนี้ใช่ไหมสรุป
ๆ มี ๆ โอ้โฮ มีเต็มไปหมดเลย โอ้โฮ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรถไฟมันบินมันไม่มีรางเออบินไปเลยเอา
เฮ้ย ลอยๆ เออ เฮ้ย อ้าว นอนท่าเดียวกันเลย <laughs>
แล้วเราก็ <laughs> ฉลามอันนี้คือฉลามชิมหญ้าอยู่ใช่ไหมตอนนี้เราก็เหมือนว่าเราจะออกมาได้แล้วนะ
เออ เราออกมาได้แล้ว
เฮ้ยเราออกมาได้แล้วสุดยอดเลย โอ้แล้วมีที่เล่นสเก็ตบอร์ดใช่ไหมเนี่ย
เออ แล้วไอ้นี่ให้ทำอะไรอะ
อันนี้คือรับเหรียญเหรอ
เฮ้ย
มีให้เหรียญรับเอ้ยรับเหรียญ <laughs> มีให้เหรียญรับเลยแหละเขาจะมีแบบว่า
ใช่
escape นู่นนี่นั่นอีกเยอะแยะเลยทุกคนถ้าอยากดูอะไรก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับมีให้ซื้อของก็จะมีเป็นซื้อพวก อะไรเนี่ยโอ้สองร้อยห้าสิบ Robux ระดับกบเลี่ยนหลามเนี่ยนะคือแบบไม่ซื้อหรอกไม่มีตังค์
ไม่มีทาง <chuckles> ทางนี้มันเป็นถนนน่ะ ลองมาดูกันไหม?
<laughs> ลองเดินไปดูแล้วกันเฮ้ยแต่ว่าตรงนี้มีทางให้เดินไปอยู่นะ โอ้อ๋อนี่มันก็คือจุดจุดเริ่มต้นใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย
จะเดินดูทางนี้ก่อน อ๋อนี่ไงนี่คือจุดที่เรายืนกันตอนแรกที่แบบ
เริ่มต้นไง
เป็นภายนอกที่เราเข้าไม่ได้ เฮ้ยตรงนี้ก็ไม่น่าเข้าได้มั้งมีประตูเหมือนกัน
โอเค
อ๋อตรงนี้คือแถบเฮาส์ไงใช่ไหม
อ๋อ
ไอ้บ้านตัวตลกที่เราเดินเข้าไปในปาก
เฮ้ย ๆ เฮ้ย เราปีนต้นไม้เข้าไปได้ไหม อยากเล่นอีกรอบหนึ่ง <chuckles>
ปีนไม่ได้
เฮ้ย <chuckles> ไอ้กบ <chuckles>
เฮ้ย ฉลามปีนมาปีนไปได้ไหม
เฮ้ย
ไม่ได้ทุกคนโอ้อุตส่าห์หนีออกมาแล้วก็ไม่ต้องเข้าหรอกฉลาม
เฮ้ย เย้ย
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับส่วนใครสนใจปลูกต้นไม้สามารถปลูกได้เลยนะครับผมขั้นต่ำสามสิบห้าบาทแล้วก็สั่งซื้อเสื้อและ wristband ได้ที่เพจ Photoshop เลยไปแล้วครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย
อืม บ๊ายบาย